สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาอยู่กันในช่อง อาร์ต นิเคอิ นะครับ วันนี้วันศุกร์ที่สอง กรกฎาคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยปกตินะครับ เหมือนเดิมครับสำหรับฮานอย สำหรับวันทุกวันเสาร์ผมจะหยุดนะครับ ทุกวันเสาร์ผมจะหยุดอะผมเป็นอะไรพักสมองหนึ่งวันนะครับ ก็มาส่งท้ายฮานอยกันครับ เมื่อวานฮานอยปกติเด่นยังมาหนึ่งตัวอยู่นะครับ เด่นสองตัวยัง มาหนึ่งตัวตลอดยังเดินยังเดินดีเอาง่ายมันผมว่ายังมันยังเดินดีอยู่ครับ ถ้าใครมีเลขเด่นเลขดังหรือเลขเด็ดของท่านเองก็มีเลขในใจที่ชอบ ท่านลองเอามัดกับเอามามัดกับเลขเด่นผมได้นะครับเนาะ โอเคครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชม ยังไม่ได้กดติดตามแต่ชอบการวางเลขแนวของผมรบกวนกดติดตามด้วยนะครับและท่านจะไม่พลาดทุกคลิปครับและที่สำคัญครับเนาะถ้ามีโฆษณาครับอันนี้สำคัญสุดรบกวนอย่ากดข้ามนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับโอเคครับวันนี้เด่นสอง เก้าครับ ชอบสองมากกว่าเก้าเล็กน้อยนะครับ ผมว่าน่าจะเบิ้ลครับวันนี้ติดสองสองเก้าเก้าไปก่อนเลย สองสองเก้าเก้านะครับ แล้วอย่างที่แล้วเจ็ดอ่า สองเท่ากับเจ็ด เจ็ด เจ็ดอีกหนึ่งหางครับพอเบิ้ล สองเจ็ดตัวเดียวกันครับ สองเจ็ด สองเก้า เจ็ดเก้า สองห้า แล้วก็เก้าห้าครับ เนาะวันนี้มีหกหางครึ่งครับ ร้อย ร้อยมัดเก้าครับร้อยมัดเก้า ครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยปกติส่วนตัวผมว่าโอกาสเบิ้ลเป็นไปได้โอกาสเบิ้ลเป็นไปได้นะครับ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ <laughs> และที่ตอนนี้ไหลไกลๆครับไหลไกลๆคือแปดครับแปด แปด แปดเดินดีเหมือนกันครับแปดเดินดี หนึ่งสองสามสี่ห้าห้ารอบหลังสุดแปดโดดรอบเดียวครับ เนาะใครชอบแต่ผมไม่จับความแปดผมไม่จับแปดเข้ามาเลยเพราะแปดมันมาสองรอบติดแล้ว <laughs> ถ้าแปดมาต้องขออภัยครับโอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยปกติครับขอให้ร่ำรวยทุกท่านครับเดี๋ยวเจอกันในฮานอย วี ไอ พี ต่อไปครับสวัสดีครับ